สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Brandalynn Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Need for Speed Payback นะคะทุกคน แต่วันนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่พี่เอิญจะมา drift ให้ดู แต่ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วพี่เอิญ drift ไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่หลังจากที่พี่เอิญป่วยจากการเจ็บคอไปประมาณ สาม วันเนี่ย พี่เอิญได้ไปทำการฝึกซ้อมมาแล้วค่ะทุกคน ทุกคนอยากเห็นไหมว่าพี่เอิญ drift ได้ดีขึ้นขนาดไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูฝีมือพี่เอิญ drift นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูฝีมือย้อนหลังก่อนเนาะว่าเมื่อก่อนพี่เอิญ drift ยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย
โอ้ drift ไม่ออกเลย drift ไม่ออกเลย กูไม่รู้ว่าเรียกการ drift หรือเปล่าเนี่ยแต่กู drift ไป drift มา drift drift หัวหัวไม่อยู่นิ่งๆแล้วตอนนี้เออเออก็ไปเอาเป็นแสนเลยเหรอครับโอ้ย <laughs> เออ หมื่นสอง เอ้า อ้าวขอโทษ wrong way โอ้ยชีวิตกู
ทุกคนคงเห็นใช่ไหมคะว่าชีวิตพี่เอิญสิ้นหวังกับการเล่นเกม drift ใน Need for Speed Payback ขนาดไหนนะคะ แต่มาดูกันค่ะว่าหลังจากนั้นเนี่ยพี่เอิญพัฒนาไปได้ไกลขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเตรียมรับชมได้เลยค่ะ มาแล้วค่ะ มาลุยกันหลังจากที่ฝึกซ้อมมานานรถคันดีคันเดิมของเรานั้นพุ่งตัว เราจะทำให้ดีที่สุดนะคะ ซ้ายซ้ายนั่นแหละนั่นแหละต้องไปออกขวาออกขวา แล้วก็ซ้ายนี่ สุดยอดไปเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุดยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังอยู่โอเคไปทางขวา เก่งมากเก่งมากเลี้ยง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  drift นะคะเลี้ยง drift เลี้ยง drift ให้อยู่โอเคแล้วก็ขวาอีกรอบนึง อ่ะข้างหน้าเลี้ยวซ้ายใหญ่นะคะซ้ายใหญ่ซ้ายใหญ่นี่ สุดยอดโอเคโอเคลองเลี้ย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 งให้ดีเลี้ยงให้ดีอย่าให้ drift หลุดอย่าให้ล้อมันตรงนะคะไม่งั้นจะเสียแรงนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงต่อไปตรงต่อไปโอเคเดี๋ยวมีทางเลี้ยวข้างหน้านะคะเลี้ยวซ้ายหน้าเตรียมตัวดีๆทุกคนโอเค ไปอยู่โอเคไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่โอ้ยข้างหน้ามีซ้ายอีกนะคะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาแล้วค่ะทุกคนเลี้ยง drift เลี้ยง drift เลี้ยง drift โอ้โห ไหวอยู่ทุกคน ตอนนี้คะแนนปาไปเจ็ดหมื่นแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวนะทำได้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา drift ขวานั่นแหละโอ้มีการกวาดของนิดนึงไม่เป็นไร drift ซ้าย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 นั่นแหละทุกคนโอ้โห หลังจากฝึกซ้อมมานาน <laughs> ทุกคนจะต้องภูมิใจในตัวพี่เอิญบอกเลย โอเคนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบนึงนะคะ drift ซ้าย drift ซ้าย นั่นแหละ drift ซ้ายใหญ่ โอ้โห ตอนนี้ โอเค เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา นั่นแหละ โอเค เราต้องทำได้ โอเค ได้ไหวอยู่ ตอนนี้ปาไปเก้าแสนแล้วค่ะทุกคน เก้าแสนแล้ว เลี้ยวขวา ว้าย โอเค ไหวอยู่ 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 ไม่หลุด ไม่หลุด มีหลุดนิดนึง หลุดนิดนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปต่อ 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 อย่างยาวไกลครับผม ยาวไกลครับผม ทำการพุ่งตัวเพื่อให้แรงรถมันขึ้นมานะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ การ drift คือการต้องใช้แรงรถนะคะ สะบัดตูดยัง รถยังยังมั่นใจ <laughs> โอเค เร็ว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 ตอนนี้เป็นล้านสี่แล้วค่ะทุกคน โอ้ my god ไหวอยู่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 ปึ๊บ drift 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 ซ้าย drift ซ้าย โอเค ต่อไป drift ขวา แล้วคันนี้เป็นรถที่ drift ยากนิดนึงนะฮะ จริงๆแล้ว โอเค แล้วก็ drift ซ้าย แล้วก็ drift ขวา สุดยอด ทุกคน ตอนนี้ โอ้ย พี่เอิญทำได้แล้วเว้ยฮู้จบไปกันด้วยคะแนนสองล้านสองนะฮะ เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่ดูพี่เอิญ drift ไปโหจากคนที่ drift ไม่เป็นกลับมา drift เป็นอย่างเก่งกาจเลยนะคะ แล้วก็มีอีกกิจกรรมที่อยากให้เล่นนะคะ ก็คือเชื่อกดหนึ่งไม่เชื่อกดสองนะคะ ขอบคุณที่รับชมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย